ในช่วงนี้กระแสความนิยมของเกม Elden Ring ก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อีกทั้งยอดขายของเกมนี้เองก็พุ่งทะยานจนสร้างเม็ดเงินมากมายให้กับ From Software และหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ทำให้เกมนี้ประสบความสำเร็จมาได้เลย ก็คือ Hidetaka Miyazakai ผู้กำกับเกมมากฝีมือจาก From Software นั่นเอง ดังนั้นในวันนี้เราจะมาเปิดประวัติบิดาแห่งเกม Souls กันว่า กว่าที่เขาจะสร้างผลงานชวนเล่นยากให้ทุกคนขว้างจอจนติดตราตรึงใจเหล่านี้ ตัวของเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง และมีแนวคิดแบบไหนกันถึงสร้างเกมแนวนี้ขึ้นมา ถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ เปิดโหมดเซียน เพิ่มพลังเล่นเกมให้โหดขึ้นด้วย G Fuel Sage Mode ขายแล้วที่ร้าน จี เอ็น Shop พิเศษ ตอนนี้ลดราคาแบบซองเหลือเพียง สี่สิบแปด บาทเท่านั้น มีให้เลือกหลากรส ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ Hidetaka Miyazakai เขาก็เป็นชายชาวญี่ปุ่นที่เกิดมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยตัวของเขาในตอนเด็กอาศัยอยู่ในเมืองชิซึโอกะกับครอบครัว โดยที่มีน้องสาวหนึ่งคน ซึ่งในตอนเป็นเด็กนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวของเขามันไร้ซึ่งเป้าหมายในชีวิต เพราะว่าพ่อแม่ของเขานั้นต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้เงินอันน้อยนิดมาเลี้ยงดูครอบครัว แต่อย่างน้อยตัวของ Hidetaka ก็เป็นคนที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก แต่ด้วยการที่ไม่มีเงินไปซื้อหนังสือใหม่ๆมาอ่าน มันก็เลยทำให้ตัวของเขาต้องเลือกที่จะไปยืมหนังสือจากห้องสมุดมาอ่านแทน ซึ่งหนังสือส่วนใหญ่ที่ตัวของ Hidetaka มักจะยืมมาอ่านเป็นประจำนั้น ก็จะเป็นหนังสือนิยายแฟนตาซีภาษาอังกฤษ และก็รวมไปถึงนิยายไซไฟอีกด้วย และด้วยความที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนั้น มันก็ทำให้ตัวของเขาได้ขวนขวายหาความรู้ และเริ่มแปลคำศัพท์ในหนังสือต่อคำเพื่อที่จะให้รู้เรื่องราวของหนังสือที่อ่าน แต่ถึงแม้ว่าตัวของเขาจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ตาม มันก็ทำให้เขาสามารถจินตนาการตามไปได้ โดยการดูภาพประกอบของนิยาย หรือหนังสือเล่มนั้นๆ อย่างไรก็ดี ทางพ่อแม่ของ Hidetaka ก็เป็นผู้ที่ห้ามไม่ให้ตัวของเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวิดีโอเกม แต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังทดแทนด้วยการให้เวลากับ Hidetaka ในการเล่นเกมการ์ดต่างๆ เป็นประจำ อาทิเช่น Dungeon and Dragon จนกระทั่งเมื่อตัวของ Hidetaka ได้ย่างเข้าสู่วัยการเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว พ่อแม่ของเขาก็ได้ให้อิสระกับลูกของตัวเองอย่างเต็มที่ และนั่นก็เลยทำให้ตัวของ Hidetaka ได้เลือกเรียนในคณะสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเคโอ หลังจากที่เรียนมาได้หลายปี ในที่สุดตัวของเขาก็สามารถเรียนจบมหาวิทยาลัยได้สำเร็จ และก็ได้เข้าสู่ช่วงเริ่มต้นของชีวิตการทำงาน โดยการเป็นผู้จัดการบัญชีของบริษัท Oracle Operation ที่มาเปิดสาขาในประเทศญี่ปุ่น โดยในตอนที่เขาทำงานอยู่นี้ เขาก็ได้แบ่งเงินเดือนส่วนหนึ่งในการใช้ส่งน้องสาวของตัวเองในการเรียนหนังสือด้วยเช่นเดียวกัน แต่แล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่เพื่อนร่วมงานของเขาได้ชวนมาเล่นเกมด้วยกัน และเกมแรกที่เขาได้เล่นเลยนั้น ก็คือเกม Ico ซึ่งเป็นเกมแอคชั่นประจนภัย และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ตัวของเขาได้รู้จักกับวิดีโอเกมเป็นครั้งแรก และมันก็ทำให้ตัวของ Hidetaka อยากจะทำงานในสายเกมเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นลาออกจากงานที่ทำอยู่เลยด้วยซ้ำ แน่นอนว่าการหาเงินในสายเกมแบบไร้ประสบการณ์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีของ Hidetaka มันก็มีแค่ไม่กี่บริษัทที่จะเปิดดูเรซูเม่ แต่ทว่ามันก็มีอยู่หนึ่งบริษัทที่มีความสนใจในตัวของ Hidetaka ขึ้นมา ซึ่งบริษัทนั้นก็คือ From Software และนั่นก็เลยเป็นตัวของเขาได้ร่วมงานกับบริษัทในตำแหน่งนักวางแผนสำหรับโปรเจกต์เกม Armor Core Last Raven และหลังจากจบโปรเจกต์ดังกล่าว ตัวของเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้กำกับเกม Armor Core สี่ และ Armor Core For Answer หลังจากนั้นทาง From Software ก็ได้มีการประชุมครั้งใหญ่ในการที่จะสร้างผลงานชิ้นใหม่ของบริษัทในทีม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในชื่อ Demo Soul ซึ่งนั่นมันก็เป็นตัวของ Hidetaka ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นเสนอตัวเองเป็นผู้กำกับในเกมนี้เลยด้วย และเขาก็รับตำแหน่งนี้ตามความคาดหวัง และเมื่อได้ตำแหน่งแล้ว ตัวของเขาก็เลยทำการดีไซน์เกมให้มีการออกแบบแนวดาร์กแฟนตาซีที่มีกลิ่นอายความเป็นยุโรป รวมไปถึงมีการใช้บรรยากาศเป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่อง นอกจากนั้นตัวเกมก็รับแรงบันดาลใจมาจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตัวเขาชอบ ไม่ว่าจะเป็นเกมกระดานอย่าง Dragon of Dungeon และมังงะอย่าง Berserk เซนเซยารวมถึงโจโจก็มาด้วยนะ ด้วยการรับหน้าที่เป็นผู้กำกับเกมนั้น ทาง Hidetaka มักจะสร้างเนื้อเรื่องบทสนทนาของตัวละคร รวมไปถึงการออกแบบความยากของเกมโดยตัวของเขาเอง ซึ่งแม้หลายๆคนในทีมงานจะมองว่ามันเป็นอะไรที่บ้า ที่จะทำให้เกมมันดูยากขนาดนี้ แต่สำหรับตัวของ Hidetaka เอง เขากลับมองว่าการทำให้เกมมันดูยากนั้น มันจะให้ความรู้สึกถึงความพยายามของเกมเมอร์ ในการที่จะชนะอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ของตัวเกม แต่ทว่าเมื่อตัวเกมปล่อยออกมาแล้วนั้น นักวิจารณ์ของเกมในญี่ปุ่นกลับวิจารณ์เกม Demon Soul ออกมาในเชิงลบ และยอดขายของเกมก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้า จนทำให้บริษัทมองว่านี่เป็นความล้มเหลวที่เกิดขึ้น แต่โชคก็ยังเข้าข้าง เพราะว่าทางผู้จัดจำหน่ายเกมในต่างประเทศ ที่รับเกมดังกล่าวไปจัดจำหน่ายในโซนของตัวเองนั้น มันกลับสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นให้กับเกม Demon Soul เป็นจำนวนมาก จนทำให้บริษัทมีแผนที่จะสร้างภาคต่อในนามของ Dark Soul ซึ่งการมาถึงเกม Dark Soul นั้น มันก็จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของ Hidetaka ไปตลอดกาล โดยเกม Dark Soul นั้นเป็นเกมที่ต่อยอดจากเกม Demon Soul โดยที่ตัวของ Hidetaka ก็เป็นคนออกมาบอกเองเลยว่า เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังงะชื่อดังอย่าง Berserk รวมไปถึงตัวละครในเกมนี้เองก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากปกรณัมกรีก ฝรั่งเศส และก็ญี่ปุ่นอีกด้วย นอกจากนั้นสถานที่ภายในเกมอย่างอนอรันโดก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมของมหาวิหารเมืองมิลานอีกด้วย เมื่อตัวเกมถูกพัฒนาจนเสร็จสิ้น มันก็รับคำวิจารณ์จากสำนักวิจารณ์เกมต่างๆ อยู่ในแง่ดีอย่างมาก อีกทั้งมันยังทำยอดขายรวมกันได้หลายล้านชุด จนทำให้มันได้รับรางวัลเกมยอดเยี่ยมแห่งปีจากเกม Revolution Inc Gamer และ Q Game อีกทั้งมันยังได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมาย จนทำให้ทางบริษัท From Software เลือกที่จะทำภาคต่อในทันที อย่างไรก็ดี การพัฒนาเกม Dark Souls สอง นั้น มันก็ดันไปทับกันกับการพัฒนาเกม Bloodborne และนั่นก็เลยทำให้ Hidetaka ตัดสินใจที่จะพ่วงกับให้กับเกม Bloodborne แทน แต่เขาก็ยังไม่ทิ้ง Dark Soul ไปแต่อย่างใด เพราะว่าตัวของเขายังคงรับหน้าที่เป็น supervisor ให้กับ Dark Soul สอง อีกด้วย และในปี สองพันสิบสี่ มันก็เป็นกับปีทองของ Hidetaka เพราะว่าตัวของเขานอกจากจะรับการเลื่อนขั้นจนเป็นประธานของ From Software แล้ว มันก็ยังเป็นปีเดียวกันกับที่ Dark Soul สอง ได้วางจำหน่ายสู่ท้องตลาด และมันก็เป็นที่แน่นอนว่าเกมได้รับรางวัลเกมแห่งปีจากสี่นักวิจารณ์เกมเลยด้วย แน่นอนว่าเมื่อเห็นรางวัลแล้วก็คงไม่ต้องพูดถึงคำวิจารณ์ให้มากความ เพราะแต่ละสำนักนั้นต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นเกมที่คุณคู่ควรจะเล่นมันดูสักครั้ง ให้หัวเราะเล่นๆ เอ้ย ไม่ใช่ แต่อย่างไรก็ดีเกม Bloodborne ที่ถูกพัฒนามาพร้อมๆกันนั้น มีความแตกต่างกันอยู่ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ทางคุณ Hidetaka เป็นคนเอ่ยปากถามกับทางผู้จัดจำหน่ายอย่างโซนี่เองเลยว่า มันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะสร้างเกมที่สามารถเล่นบนเครื่องเล่น ได้ถึง แปด รุ่นด้วยกัน ซึ่งนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเกมนี้ควบคู่กับเกม Dark Souls สอง แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง ที่มันคล้ายคลึงกับ Dark Soul แต่เจ้าตัวเกมนี่เองมันก็ไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับ โดยที่ตัวเกม Bloodborne จะรับแรงบันดาลใจมาจากนวนิยายเรื่อง Dracula รวมไปถึงนวนิยายอื่นอีกมากมาย ที่มาจาก เอช พี Lovecraft นั่นจึงทำให้ทาง Hidetaka พยายามที่จะใส่รายละเอียดต่างๆ ที่เขารู้สึกชื่นชอบในนิยายเหล่านี้ เข้ามาสู่ในเกม แต่ด้วยข้อจำกัดทางศักยภาพ มันก็ให้ตัวเกมสามารถรันได้เพียงแค่ สามสิบ frame rate ต่อวินาทีเท่านั้น สำหรับในช่วงแรกของการปล่อยออกมา ถึงกระนั้นในด้านของเนื้อเรื่องภายในเกม Hidetaka ก็ยังพยายามสร้างสรรค์มันออกมาให้มีความหลากหลาย มากกว่าเกมตระกูล Souls ที่เคยปล่อยออกมาก่อนหน้า และด้วยความที่ระบบการต่อสู้นั้นมันดูจะธรรมดามาก ถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย โดยกระ Hidetaka ได้คิดค้นวิธีการทำให้แตกต่างกว่าเดิมนั่นก็คือ การทำให้ศัตรูภายในเกมนั้น มีความดุร้ายมากกว่าเกม Souls แต่ก็มีจุดอ่อนที่ผู้เล่นจะสามารถเรียนรู้และจัดการมันได้ และเมื่อตัวเกมถูกปล่อย teaser ออกมาในงาน อี สาม ปี สองพันสิบสี่ นั้น มันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าแฟนเกมเป็นอย่างมาก จนกระทั่งปี สองพันสิบห้า เมื่อตัวเกมได้มีการปล่อยออกมาสู่ท้องตลาด มันก็ทำให้เหล่าแฟนเกมต่างก็จับจองซื้อขายเกม Bloodborne กันเป็นจำนวนมาก และในด้านของเสียงวิจารณ์เองนั้น มันก็เรียกได้ว่าดีแบบถล่มทลายจากทุกสำนักเหมือนเช่นเคยเลยล่ะครับ และทำยอดขายไปได้ถึง สอง ล้านชุด ภายในเวลาเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากมันสมองของชายที่มีชื่อว่า Hidetaka เลยล่ะครับ แน่นอนว่าการพัฒนาเกม Bloodborne และ Dark Souls สอง มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าก่อนหน้านั้นทางบริษัท From Software ก็ได้มีการพัฒนาโปรเจกต์ลับ ที่มีคนดูแลแทน Hidetaka ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ซึ่งโปรเจกต์นั้นก็คือ Dark Soul ภาค สาม หลังจากนั้น Dark Soul สาม ก็ได้กลับมาสู่อ้อมกอดของผู้ให้กำเนิดอย่างคุณ Hidetaka และก็ได้มีการพัฒนาต่อมา โดยที่ Hidetaka ได้กล่าวว่า Dark Soul สาม นั้นถือว่าเป็นเกมที่ สี่ ของซีรีส์ตระกูลเกม Souls แล้ว และมันก็ไม่ควรจะมีภาคต่อแล้วแต่อย่างใด กลับกันเกม Dark Soul สาม จะเป็นจุดเปลี่ยนของแนวทางของบริษัท โดย Hidetaka ได้กล่าวไว้ว่าการพัฒนาเกม Bloodborne นั้นมีข้อจำกัดหลายอย่าง จนมันทำให้ตัวของเขารู้สึกอยากจะกลับมาทำเกมซีรีส์ Souls ต่อ และนั่นก็ทำให้ Dark Soul สาม ได้มีการใส่ระบบและมีการปรับปรุงสิ่งต่างๆ ที่เกม Bloodborne ไม่สามารถทำได้ไว้มากมาย ซึ่งในช่วงระหว่างพัฒนาเกม มันก็ได้ภาพหลุดออกมาในโลกอินเทอร์เน็ตเป็นจำนวนมาก จนมันสร้างความ hype ให้กับเหล่าแฟนตระกูลเกม Souls เป็นอย่างมาก จนในปี สองพันสิบหก ตัวเกมก็ได้มีการปล่อยออกมา และมันก็เหมือนกับทุกครั้ง เมื่อตัวเกมถูกปล่อยออกมาให้กับเหล่านักวิจารณ์แล้ว มันก็รับคะแนนที่ดีอย่างล้นหลาม แถมยังได้รับรางวัลเกมยอดเยี่ยมแห่งปีจาก Joystick Award อีกด้วย แน่นอนว่าในด้านของยอดขายนั้น ก็สามารถทำได้ถึง สิบ ล้านชุดเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีในช่วงปลายปี สองพันสิบห้า นั้น ทางคุณ Hidetaka ก็ได้เริ่มโปรเจกต์พัฒนาเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Tenchu ซึ่งเป็นเกมแนวลอบเร้นที่เป็นผลงานเก่าของ From Software โดยในตอนนั้นเหล่าทีมงานเองก็คิดว่าเกมที่กำลังพัฒนา มันคงจะเป็นภาคต่อของเกม Tenchu อย่างแน่นอน ทว่าพวกเขากลับคิดผิด เพราะว่าเกมที่พวกเขากำลังพัฒนาอยู่นั้น มันไม่ใช่ภาคต่อของเกม Tenchu แต่อย่างใดในด้านตรงกันข้าม มันเป็นเกมที่มีการดีไซน์ความยากของเกม ให้อยู่ในระดับเดียวกับ Bloodborne แต่มีความแตกต่างตรงที่การเน้นการปัดป้องและการโจมตีกลับมากกว่าการหลบหลีก ซึ่งเกมนี้จะมุ่งเน้นไปที่เกมประเภท Single Player เป็นหลัก และในท้ายที่สุดพวกเขาก็ตั้งชื่อเกมนี้ว่า Sekiro โดยตัวเกมจะถูกเซตฉากหลังให้อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ในยุคเซนโงคุ ซึ่งมันก็แตกต่างจากเกมก่อนหน้านี้ที่เคยทำมาที่ทำธีมแบบยุโรปเป็นหลักโดยที่คำว่า Sekiro นั้นมาจากคำว่าเซกิวันโนโรที่แปลว่าหมาป่าแขนเดียว ส่วนคำว่า Shadow Die Twice นั้น มันเกิดจากการที่ทีมงานส่งตัว trailer ให้กับทาง Activision เพื่อใช้เป็นสโลแกนให้กับตัวเกม แต่ทาง Activision อยากที่จะใส่ชื่อนี้เข้าไปด้วย นั่นจึงกลายเป็นที่มาของชื่อเกมอย่าง Sekiro Shadow Die Twice นั่นเองล่ะครับ หลังจากนั้นตัวเกมก็ได้มีการปล่อยออกมาจำหน่ายในปี สองพันสิบเก้า และมันก็ได้รับเสียงตอบรับจากทั้งเหล่าเกมเมอร์และนักวิจารณ์ในแง่บวกเป็นอย่างมาก จนทำให้ยอดขายของเกมนี้พุ่งทะยานสู่ ห้า ล้านชุดเลยด้วย อีกทางมันก็ได้รับรางวัลเกมยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบเก้า ซึ่งบอกได้อย่างเต็มปากเลยว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานยอดเยี่ยมจากฝีมือของ Hidetaka Miyazakai เลยก็ว่าได้ละครับ และจากความสำเร็จของ Sekiro มันก็เลยทำให้เขาได้ประกาศในปี สองพันสิบเก้า ต่อว่า พวกเขากำลังพัฒนาเกมใหม่สำหรับ พี ซี PlayStation และก็ Xbox อยู่ โดยที่ไม่ได้มีการเปิดเผยเนื้อหานอกเหนือจากนี้แต่อย่างใด จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาก็ได้เปิดเผยเกมดังกล่าวออกมาในชื่อของเกม Elden Ring พร้อมกับประกาศวันจัดจำหน่ายด้วย แต่ในภายหลังก็ได้มีการเลื่อนจัดจำหน่ายไป เนื่องด้วยปัญหาบางอย่าง โดยเกม Elden Ring นั้นเป็นเกมเพศ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มีคุณ Hidetaka Miyazaki เป็นผู้กำกับ ซึ่งตัวเกมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนวนิยายของคุณจอร์จ อาร์ อาร์ มาติน อย่าง Song of Ice and Fire โดยตัวของ Hidetaka ได้มีการติดต่อไปยังตัวของจอร์จโดยตรง พร้อมกับเสนอโอกาสให้ได้มาร่วมงานด้วยกัน พร้อมกับจะให้อิสระในการเขียนเนื้อเรื่องภายในเกมนี้ และอีกหนึ่งแรงบันดาลใจชั้นดีที่ทำให้ Hidetaka ตัดสินใจสร้างเกม Elden Ring นั้น ก็คือผลงานเกมอย่าง Shadow of the Colossus นอกจากนั้นแล้วการพัฒนาเกมในครั้งนี้ก็ยังได้ทีมงานจากซีรีส์ Game of Thrones มาช่วยในการดัดแปลงเนื้อหาจากนวนิยาย Song of Ice and Fire ด้วย เพื่อใช้เป็นเนื้อเรื่องเบื้องหลังของเกม เมื่อตัวเกมได้รับการจัดจำหน่ายนั้น มันก็สร้างยอดขายได้อย่างมหาศาลในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น มันก็ทำยอดขายไปได้กว่า สิบสอง ล้านชุด ภายในเวลา สิบแปด วัน อีกทั้งมันยังขึ้นแท่นเกมที่มียอดผู้ชมสตรีมมากที่สุดบน Twitch อีกด้วย ซึ่งนั่นก็เลยทำให้เกม Elden Ring กลายเป็นเกมอีกหนึ่งเกมสุดยอด ของผู้กำกับเกมมากฝีมืออย่าง Hidetaka Miyazaki นั่นเองล่ะครับ และจากนี้ต่อไปเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า ทางทีมพัฒนาของคุณ Hidetaka จะมีการปล่อย ดี แอล ซี อะไรมาให้กับเกม Elden Ring ในอีกในอนาคต และแน่นอนว่าในสิ้นปีนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกครั้งว่า Elden Ring จะรับรางวัลเกมยอดเยี่ยมแห่งปีเหมือนกับเกมก่อนหน้านี้ของเขาหรือไม่นั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือประวัติของคุณ Hidetaka Miyazaki บิดาแห่งเกมตระกูล Souls ครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้ได้ ก็ต้องผ่านอะไรมามากมาย และจุดเริ่มต้นของเขาเองนั้น ก็ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านเกมแต่อย่างใด แต่แน่นอนว่าการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ มันก็สร้างโอกาสให้กับตัวเราในการสร้างผลงานดีๆอีกนั่นเองล่ะครับ ใครที่รู้สึกว่าเรียนไม่ตรงสาย แต่ว่าอยากทำเกมแล้วก็อาจจะมีคุณ Hidetaka เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้คลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ